สวัสดีค่ะ ติดอาวุธกลยุทธ์อนุพันธ์ประจำที่ 25 มีนาคม 2559 นะคะ ในส่วน Safety Index Future นะคะ S50 S16 นะคะ เมื่อวานก็ ปิดไปที่ระดับ 900 ประมาณ 908.20 จุดนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยก็มองว่าเป็นการพักตัวลงมานะคะของตัวราคาฟิวเจอร์หลังจากที่การดีดตัวขึ้นแรงในช่วง 2-3 วันก่อนหน้านี้เนี่ยก็ยังขาดปัจจัยที่มีน้ำหนัก สนับสนุนให้การฟื้นตัวเนี่ยเป็นไปอย่างแข็งแรงนะคะ แม้ว่าจะสามารถทำไฮใหม่ได้เหนือระดับ 910 จุดก็ตามนะคะ ทั้งนี้เองเนี่ยในส่วนของปัจจัยภายนอกก็ดูเหมือนว่าตลาดเองเนี่ยก็ยังดูค่อนข้างมีความผันผวนสูงนะคะสำหรับในฝั่งสหรัฐเองเนี่ยดาวโจนส์มีการปรับบวกขึ้นมานะคะ แต่ว่าในฝั่งยุโรปเนี่ย เห็นการปรับตัวร่วงลงค่อนข้างแรงเหมือนกันนะคะสำหรับตลาดหุ้นในฝั่งยุโรป ยังคงจับตาดูกันต่อในเรื่องของตัวเลขเศรษฐกิจในฝั่งสหรัฐแล้วก็ยุโรปนะคะ หลังจากที่ล่าสุดเนี่ยตัวเลขจำนวนผู้ขอรับสวัสดิการว่างงานแล้วก็ ยอด สินค้าคงทนของสหรัฐเนี่ยดูออกมาค่อนข้างอ่อนแอนะคะ แต่ว่าก็ยังคงมีความกังวลในเรื่องของการปรับขึ้นอัตราดอกเบี้ยของเฟดว่าอาจจะเกิดขึ้นในเร็วๆนี้เนี่ยเป็นปัจจัยที่รบกวนตลาดอยู่นะคะ คืนนี้จับตาดูตัวเลข GDP ไตรมาส 4 ของสหรัฐนะคะ คาดว่าจะขยายตัว 1% แล้วก็เพิ่มขึ้นจากประมาณการครั้งก่อน ส่วนราคาน้ำมันในตลาดโลกนะคะ เมื่อคืนก็ดิ่งลงนะคะ แต่ว่าเช้านี้เนี่ย มีการดีดกลับขึ้นมาเหมือนกันนะคะ ในส่วนของเบรนท์กลับขึ้นมาเหนือระดับ 40 เหรียญต่อบาร์เรลอีกครั้งหนึ่ง อย่างไรก็ตามเนี่ยมองว่าน่าจะยังกระทบต่อหุ้นกลุ่มพลังงานนะคะ แล้วก็ ถ้ามองในส่วนของหุ้นที่น่าจะเข้ามาช่วยประคองตลาดน่าจะเป็นในส่วนของกลุ่มที่รับประโยชน์จากการผลักดันโครงการภาครัฐในช่วงนี้นะคะ ส่วน ภายในเองเนี่ยจับตาเรื่องของตัวเลขส่งออกของไทยนะคะ คาดจะดิ่งลงต่อในเดือนกุมภาพันธ์นะคะ ในส่วนของรอยเตอร์คาดการณ์ว่าจะติดลบประมาณ 7.6% นะคะ ก็ต้องดูว่าจะออกมาดีกว่าคาดหรือว่าถ้าแย่กว่าคาดเนี่ยก็คงจะเป็นแรงกดดันต่อตลาดต่อไปนะคะ แต่ว่าถ้าออกมาเป็นไปตามคาดคิดว่าตลาดน่าจะรับไปในระดับหนึ่งแล้วเหมือนกันนะคะ ส่วนแรงซื้อของนักลงทุนต่างชาติแล้วก็สถาบันนะคะ ยังดูค่อนข้างแผ่วในตลาดหุ้นฝั่งของฟิวเจอร์เนี่ย ต่างชาติเนี่ยขายสุทธิออกมาอีกประมาณ 9,000 สัญญานะคะ มองว่าน่าจะเป็นการทยอยปิดสถานะ long เดิมออกไปที่มีค่อนข้างเยอะนะคะ อยู่ประมาณ เกือบประมาณมากกว่าแสนสัญญานะคะในไตรมาสนี้แล้วก็น่าจะมีการทยอยโลโอเวอร์ไปยังสัญญาเดือนมิถุนายนนะคะ ก็เช่นเดียวกับในฝั่งของสถาบันที่อยู่ในฝั่งของการ short อยู่นะคะแล้วก็คงจะทยอยโรเวอร์ไปสัญญาเดือนมิถุนาเช่นเดียวกันนะคะทำให้ มอง S50 S16 เนี่ยระหว่างวันก็ยังแกว่งตัวผันผวนแต่ น่าจะอยู่ลักษณะ sideway ในกรอบ 904 ถึง 916 นะคะกลยุทธ์การลงทุนเมื่อวานเปิด long ได้ที่ 907 นะคะเราทำกำไร 912 ถึง 915 จุดแต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 904 จุดค่ะส่วน Single Stock Future นะคะ ITDS 16 เปิดไว้ได้ที่ระดับ 7 บาทนะคะเราทำกำไร 7.23 แต่ขาดทุนถ้าหากว่าหลุด 6.88 บาทค่ะสวัสดีค่ะ